สวัสดีครับผมเซลแบงค์จากคูโบต้าบ้านดุงนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเนาะเซลแบงค์เนาะที่พามาเบิ่ง สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะครับเนาะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงดูเนาะครับ ก็สิเสียงแปลกๆแน่เพราะว่าเป็นไข้เป็นหวัดเนาะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดรถเนาะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด้อครับ คันนี้จะเป็นรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งมือนี้นะครับ คันนี้ของแถมติดรถก็จะมีใบมีดแล้วก็พานหลังนะครับหนึ่งตัวนะครับพานเลือกได้นะครับผม พานเลือกได้ว่าจะเอาพานห้าหรือพานหกเนาะผู้ใดมักลึกๆเนาะสิพานห้าเนาะผู้ใดมักละเอียดละเอียดก็สิเป็นพานหกเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นยางนะครับยางหน้า อันนี้ก็จะเป็นยางหลัง คันนี้เป็นรถปีหกห้านะครับผมชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั่วโมงนะครับเนาะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะครับ คันนี้ดาวอยู่ที่ สองหมื่น เด้อผู้ใดซื้อสดก็ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนาะครับผมเนาะ มันเป็นด้านหลัง ดาวอยู่ สองหมื่น บาทผ่อนสูงสุดคันนี้ได้หกปีนะครับผมผ่อนรายปีอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน แน่บอกราคาผิด เจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด บาทเด้อครับผม ผิดพลาดทางเทคนิคตัวนี้งวดย่อยอยู่ที่ งวดย่อยคันนี้จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม รุ่น L จะมีงวดย่อยเนาะ สองพัน บาท นี่เบิ่งเครื่องกัน คันนี้รายเดือนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทเนาะครับผม ไหนของเปิดอยู่ไสล่ะ อ่า นี่ก็จะเป็น รายละเอียดรถเนาะ ครับ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยนะครับผมเนาะ ช่วงนี้เสียงก็บ่ดีเลยเป็นไข้เป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงดูเนาะบัดดุง จักฝนตกจักแดดออกแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะครับผมเนาะนี่เบาะสภาพดีๆเลย อันนี้บ่ต้องห่วงเด้อนี่เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เด้อครับผมนี่ ขีดสะดงขีดสนิมสิคัดออกให้เบิดและทาสีใหม่เนาะครับผม นี่สภาพรถต่างๆ โอเคครับผม นี่ก็เป็นรถที่ผมพามานำเสนอนะครับเนาะพามาเบิ่งเนาะ ผู้ใดมักคันนี้เด้อนี่ดาวสองหมื่นนะครับผมติดต่อได้นะครับผมเซลแบงค์จากคูโบต้าบ้านดุงเนาะ เบอร์เซลแบงค์กับศูนย์เก้าแปดครับเจ็ดสี่เจ็ดสามสี่หนึ่งเจ็ดครับผม เดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้เนาะเผื่อลางคนฟังบ่ทันนี่เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์เนาะเดี๋ยวผมเขียนไว้คือเก่าเด้อมื้อนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเด้อครับผมสวัสดีครับ